มาสู้ฮะสับสแปนผมตัดเลือดไปบ้างครับณตอนนี้ ชูกุชิไล่ไปผมแล้วเดอะสวอมก่อย้ำอยู่เฟิร์สบัตนะเลเว่นโดนมิลาจัดการไปครับ ทีมสปริตครับมาอีกแล้วครับเงินนำอยู่ในเคสต็อปเยี่ยมลงไปครับทางด้านดีเจฮะ แล้วถอยผมโดนกัชไปทีผมชูกุชิเข้ามา อย่าบอกว่าตีคนละที สะบัดอีกหนึ่งครั้งเรียบร้อยไปมิลาก็ยอมฆ่าตัวตายกลับบ้านไปเลยฮะ1-2ครับตอนนี้ ดีเจก็กลับมาเล่นตัว aggressive นะเอลเดอร์ท่านหุบลงไว้ครับมีโบสกา ส่งเฟดดึงมาเข้าเต็มข้ออยู่ดีฮะ ด้านนี้อิงสเวลครับข้อไว้คอปโป้ครับ อันหนักมีโบสกาผมเรียบร้อยไปฮะ ยาโทโร่โดนไล่โบกไปทีฮะแต่อยู่ใต้ป้อมครับ
Radiant one.
เปิดมาจังหวะนี้ครับผมยาโทโร่โดนวอยไปเกือบตายฮะ จะเป็นลมมาครับผมทำเป็นเล่นไปฮะในเพลงนี้ และด้านนี้ตบยับยับใส่ครับผม Jabz ไม่รอดครับยาโทโร่จัดการ Jabz ไปแล้ว double damage rune ล่างฮะ
Scanning for enemies.
เอ็กซ์มาร์สปอร์ตไปแล้วโกชิปมาคอมโบฮะโยกหลบทางด้านตัวของฝั่งนะฮะ
Bottom tower is under.
เอ็กโคสต็อปเจอทอเลตไปสับ ขาดครึ่งแล้วไทบิงเกอร์ครับ เรียบร้อยครับผมฝั่งนี้วอยก็มาต่อครับวิ่งเข้าใส่ได้มีโปสก้าครับผมอิงสเปลเคลื่อนไปวิ่งอย่างเร็วระเบิดหรือว่าจะวาร์ปกลับไปก่อนที่จะระเบิดครับ เล็ดลอดหลุดรอดออกไปได้ครับผม
If you're looking for Radiant's bottom.
มาเป็นนั่นบาลตี้รูนไปฮะ แล้วตอนนี้ ส่วนสเวนก็ได้มาเป็นแมนเนตแล้วฮะเอ็กมันสปอร์ตลงไปแล้วโกชิปไปเลยครับ ชุดใหญ่ ชุดใหญ่จริงๆครับผมคิลลิ่งสปีครับกังก้าโทรอนโตโตเกียว
Are you paying attention? Yeah, this work.
ดึงมาครับผมจังหวะนี้ครับอิงสเปลระเบิดไปครับทางด้านตัวของวันนี้ดิสเพลย์ลงกลางหัวอีคลิปลงอีกทีครับผมถึงแค่ไหนถามใจเธอดูถึงไม่ไหวครับผมเรเว่นปาดไปฮะ คอแรปเรียบร้อยครับรับเต็มทุกอย่างฮะ โกชิปนี่ cooldown แค่เพียง70วิครับนะตอนนี้
Dire's top tower is under attack.
ก็คือว่าเกือบ1 นาทีเดินแก๊งเกือบ1 นาทีเดินแก๊งไปฮะสต็อปเหยียบไม่โดนครับดีเจดาร์กเซชั่นเปิดมาครับล้วงเข้าไปใส่ได้มีโพสการ์หรือเปล่าเก็บอิลูชันไปผม สับสเปซไปอิลูชันฝั่งนี้บีมครับแต่ไทยนี่มันเกินจะอดทนจริงๆฮะ ไม่รู้จะฆ่ายังไงครับผมอีกีเปิดแล้วนะผมไทยรับทุกอย่างรับเต็มจะราเวทได้ไหมโดนคลิปพิเฟียอยู่ไทยราเวทได้ดอกสุดท้ายแล้วไม่ตายหรือเปล่าครับเนี่ยมีบอสการไม่ได้แล้วเดวิดเพิร์กลงไปใส่เรื่องของฟางชวนชวนโดนสับสแปนไทมิเกอร์แล้วตัวแตกไปเรียบร้อยโดมิเนตี้ครับผมไล่ต่อที่เรเวนหุบลงไว้ครับจังหวะหนึ่งครับ ขึ้นมาต่อครับ Jabz จะรอดเปล่าเจอสเวนตีเบอร์เซิร์กตี Jabz เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับเดนพยายามจะหนีหรือเปล่าพิกโพบอกมาบอดี้บ็อกเอาหมูบ็อกเอาหมูบ็อกอีเพกมูเข้าไปต่อเอ็กซ์บันสปอร์ตลงยับต่อหนึ่งทีวางทอเลนแล้วก็รอเสิร์ฟเด็ดเด็ดตายครับผมแตก4ครับ Fnatic วอยสปีดครับผมกำลังจะได้อูเซปเตอร์ฮะ ฝั่งนี้ครับผมวอร์ดครับทิ้งกันไปเอ็กซ์มาสปอร์ตอีกแล้วแล้วโกชิปไปครับคลิปพิเฟียสวนมาตอนนี้ พอสับสแปนเปล่าเดวิดเพิร์กลงไปเน้นเน้น เน้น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 แล้วรอตัวแตกครับผมถึงได้เด่นครับตายไปเรียบร้อยฮะ
Bottom tower, Jack.
โทรอนโต ออฟเซอร์วอร์ดให้ครับดีเจก็เทวิชั่นไปก่อนครับมองเห็นโทรอน
Radiant's middle tower is under
โตแล้วก็ยาโทโร่ ดึงคลีปกันไปฮะเก็บบอลที่ลุนไปก่อนแล้วโซเซเปิดมาใส่ยาโทโร่ผมจังหวะเผลอหรือเปล่าคิมเปียเปิดไว้แล้วตอนนี้สเวนตายครับผมเสียได้เดชินไปวันนี้ครับ โกสชิปลงมาไม่โดนเออร์สปิเตอร์จับร่วมหรือเปล่าบิงลงไปก่อนครับยาโทโร่ฮะ เอจิตฟรีสปอร์ตครับได้มาฮะดาร์กเอเซชั่นเปิดไปแล้วครับเด็ด เซตอัพมานี่ก็อิงสเวลอีเทอร์ดีครับเจซีซีก็ต่อครับ BKB เปิดทันหรือเปล่าฮะ BKB เปิดมาครับผมเคลียร์หน้าตัวของฝั่งเนี่ยตุ๊กตาไปก่อนครับวาร์ปกลับไปเติมเลือดครับ BKB เปิดไว้ราเวทเหยียบมาจากวันนี้ครับผมไปเกี่ยวโดนด้านในซอเกอร์ลูน่าวาร์ปกลับไปฮะ แลกกับอิสรภาพโดน ไล่จับผูกลงไว้เซตอัพมาพิษโปรยไปเรื่อยๆซอเลนทามมิ่งกันไปไม่ได้เดินไม่ได้เล่นครับเด็ด เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วกันครับผมยืนมอบเลยฮะ X Mark the Spot ลงครับผม รอบนี้ลูน่าเขาไม่มีทางด้าน BKB ด้วยครับโหนิ่มเลยฮะ นิ่มจัดเลยครับผมเจอ The Swarm ไปแล้วก็สเตนตีมาพัด3ทีหายไปฮะดีเจ อิสเบลไปต่อครับ Jabz หนีบอลบาโดน X Mark the Spot มา double kill ของด้านโทรอนโตฮะ smoke มาครับตอนนี้สปีดครับบีบเกมเขาใส่นะฮะ อ้าวโผล่กลางครับผมวอยสปีดครับ เอ็กเปิดมาครับผมแล้วก็สับๆยับๆต่อเรียบร้อยไปฮะชวนตายไปหนึ่งครับ ทางด้านตัวของฝั่งดีเจครับวาร์ปกลับไม่ได้ว่าเจอครับจับผูกลงไว้แล้วบีเวอร์ไทยครับผมยิงดับเบิลแท็กย้ำต่อแอคคอนเซปต์ปิดครับผมคอแรปจากการดีเจไปแล้ว
Radiant wants them.
ทางด้านกังก้ามีเฮกแล้วด้วยครับผมเปิดเฮกมาอย่างนี้เซอร์ไพรส์จะจัดครับ
Tower,
วอยสปีดตายไปเลยฮะ
Dire's fortification
double damage มาซะด้วย
Radiant's middle tower is under attack.
Dire's bottom tower is under attack.
ตี tower แตกไปเรียบร้อยโยกหลบครับผมหนึ่ง step
It's not every day
ไม่มีเคลือบบ้านแล้วด้วยฮะ
Radiant's middle tower falls.
บา แรกย้ำมาต่อครับ
Radiant's middle barracks getting thrashed.
เอาสวอต take vision กันไปฮะแล้วก็ sentry ไหลเข้ามาครับเดี๋ยวนี้ สับเคลียร์ไปผมแล้วก็ปาดย้ำกันต่อไซเลนเปิดก่อนได้เปรียบผมล้วงได้ชาโดว์ดิมอนไปชาโดว์มันไม่มีบายฮะและนี่ครับเอาล้อมกันมาผมเปิดไว้สับยาวๆใส่ยาโทโร่ยังไงดีครับยาโทโร่ผมวิ่งไล่ตีใส่เดนเหมือนกันเดนเหมือนจะรอดไม่ได้เคลียร์เดอะสมอลไปก่อนด้านข้างนี้ว่าไงลูน่าเปิดอีคลิปไปแล้วครับทางด้านมิราจากการเดนไปเรียบร้อยผมเรเว่นครับผมเก็บบอลที่ลูครับไม่สนใจใครแล้วครับ ไม่กล้าที่จะเข้าผมล้วงแค่นี้ก็ดี แค่ไหน และนี่ครับยาโทโร่โบกได้ดีเจตายไปอีกหนึ่งครับ
Unstoppable!
ชาโดว์ริมอนครับ
Look at Dire's bottom tower check.
เจอ นั่นแจ๊บหรือเปล่าโปรดิสวอร์ไปดับเบิลแจกลงย้ำต่อ ไม่ให้เดินไม่ให้ดิ้น ไม่ให้ดิ้นอย่าวิ่ง เรียบร้อยครับออคิดครับไซเลนกันไป ฮะ
I'm dead. I'm dead.
บีมไปแล้วถอยก่อนครับลูน่าครับ Shadow Poison ครับหาเหลี่ยมในการวาร์ปกลับไม่ได้ฮะ อันตรายต้องระวัง โอ้โหป่วยมาโดนด้วยหรือเปล่าเกือบ บุบลงเลยครับมีโปสก้าผมสเวนรออยู่ก็สเตนรอคุณอยู่ฮะต้องการจับมือคุณ มีโปสก้าบอกถอยครับเดมิกเพิร์กลงไปใส่เรเว่นเรเว่นครับผมโดนสับสับสับเรียบร้อยตัวแตกเรียบร้อยเรเว่นครับไม่รอด
我走。
กัดไม่ปล่อยครับผมชาโดว์ดิมอนครับอัดหนักไปที่ลูน่าดิสเพลตออกไปก่อนแล้วธนชวน
Dire don't look too scared of Radiant's top tower.
ตี tower top lane ไปฮะโทรอนโต
And over here,
เปิดมาจังหวะนี้ครับ ผม
Radiant's top tower.
ทอเลนผมไล่กันไปฮะ
Radiant's top tower has fallen.
tower ด้านบนแตกครับผมแล้วนี่ครับอิงสเปลระเบิดยกต่อกาชครับผมเข้าไปในป่า recheck เรื่อยๆครับคอแรปฮะ อากานิมเซปสเตอร์แล้ว ขอบคุณแอนนี่ครับผม50 ดาวครับรัตตตตตตา เปิดมาผม ยังไงดีก็สเตนล้วงแนวหลังหรือเปล่าผมโซบลายครับไม่มีใครอยู่ใกล้คนเดียวฮะคนเดียวเท่านั้นนะผมเดินโดดๆไปครับยาโทโร่ BKB หมดแล้วถอยกลับ ผม
Radiant has
ตีไม่เข้านี่เจอดาร์คโพเทสตีดาร์คโพเทสแป๊บเดียวตายฮะโอ้ ดาร์คโพเทสไม่คุ้มนะเนี่ยแล้วลาเวทเหยียบมาต่อโดนไป3โดนไป4ตัวครับทอเลนสะดุดย้ำกันไว้ตีเซนดีเจหรือเปล่าเว้ยคอกับผมตุ๊กตาไปก่อนสตอมหลับลงไปครับด้านนี้อาจจะจ่ายตุ๊กตาได้อีกระรอกหรือเปล่าเว้ยครับมีคลิปเปิดมาใส่เต็มคอแลบคอแลบเรียบร้อยไปฮะทางด้านโของโทโรโต้อยากเอาหน้าแนบหน่อยฮะยังไงดีก็ซื้อเกิดมาบอกเทนนบอยสปีดครับแต่ได้บาแรกบนไปแล้วก็สปีด
Radiant's top barracks has fallen. They must.
สโมกมาครับ เปิดก่อนได้เปรียบทอเลนอุ้ย
Dire
อ้าวสโมกตัดหมดครับจังหวะนี้ BKB เปิดสวนแล้วก็โทโรโต้ก็มือเร็วและนี่ก็โซบลายผมขึงไว้ใส่โทโรโต้โทโรโต้ลากโซบลายไปครับ ทางด้านไทเตอร์ไม่มีราเวทครับผมใน play นี้ Ghost Ship เรือสามลำยืนใน Ghost Ship เลยครับดาวพอเทของกาก้าเปิดมาดาวพอเทหายอย่างรวดเร็วหรือเปล่าตีตีย้ำต่อผมกัดไปที่ด้านของมีโพสก้ามีโพสก้าตายผมจังหวะนี้แต่ถึงด้านของฝั่งเนี่ยราเวทเหยียบมาเต็มข้อใส่ต่อเรเว่นไม่รอด ตามต่อที่ด้านของเดนแล้วก็แจ๊บแจ๊บโดนเอ็กมาร์กไปแล้วทอเลนไปเอาต้าคิวยาโทโร่ผมจะปั้นแรมเพจให้ได้หรือเปล่าการส่งต่อไปเดนบิงถอยออกไปนู่นฮะ เกือบจะเป็นแรมเพจใน TI ครับที่ตามหายากเหลือเกินฮะ โกเชนมา1,700ครับผม ของหน้าทีมสวิตครับผมสวิตได้เงินมา 1,000 แล้วเต็มๆลูน่ากับวอยสวิตไม่มีซื้อเกิดครับชูชีก็มาครับยาโทโร่ กับถึงด้านของมิรา ดันด้านล่างกันไปฮะ
Radiant's bottom tower is under attack.
ขาดเงิน 1,200 ในการซื้อเกิดครับลูน่าครับ ไม่มีเคลือบบ้านนะครับโซลาเคสเคลือบกันให้เปิดวอลคลาย
Radiant's bottom tower has fallen.
เปิดไปผมก็สเตนมาจังหวะนี้ครับ ทางด้านตัวของฝั่งนี้ตีไปครับผมชวนบินไปหนึ่งครับ ตีตีย้ำต่อดีเจบินไปหนึ่งตี tower แตกไปครับแล้วก็บาแรกอย่างเดียว บาแรกอย่างเดียวไม่สนใจลูกเมีย แล้วก็บาจะมาต่อเด็ดครับร่วงไปครับผมมอนเซอร์อยู่โตรอนโตฮะสเวนตีย้ำต่อหนึ่งที GG well played ผมและเป็นด้านทีมสวิตชนะไป 2-0 ผ่านเข้าสู่รอบ Lower Bracket Round 3 ทีม Fnatic ตกรอบไปครับใน Lower Bracket Round 2 รับเงินรางวัลไป 804,000 เหรียญครับผม หรือว่าประมาณครับ 26 ล้านเกือบ 27 ล้านบาทครับนะฮะ โอ้โห